สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็มาตลาดเห็ดข้างทางบ้านยางกระเดาอีกคือเก่าครับผม โอ้ย เห็ดยังหลายอยู่เลยครับ พุ้นน่ะ เห็ดปวกก็มี ดอกใหญ่ๆ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดหยังกันครับ
เห็ดดิน อันไหนคะ
อันนั้นครับ
เห็ดหลินจือ
เห็ดหลินจือครับผม มาพ้อกับแม่ค้าผู้เก่านี่ล่ะ ร้านแรกนี่แหละครับ เห็ดเราก็หลายคือเก่า หาเองคือเก่า
แม่นค่ะ
มื้อนี้พ่อบ้านไปไส พ่อบ้านบ่มาบ่
นี่ค่ะนอน
เอ้า เราเมื่อยหาเห็ด เราไต่เอาที่นี่เนาะ
แม่นค่ะ
<laughs> นะครับ ม่วนต้มไปแล้วก็มีครับผม สามถุง 200 แล้วว่า เห็ดตาโลก็มี ห้อยต้นๆ อยู่นี่ นี่ครับ ตั๊กแตน โอ้ย ตั๊กแตน เห็ดเราก็เอาห้อยไว้ หน่อไม้ ปลา ห้อยปลาหยัง ปลากุ่มบ่ครับเนี่ย
แม่นค่ะ
ขายถุงจังได๋ครับปลากุ่ม
50 สามถุง 100
สามถุง
100 น้องล่ะ
ปลากุ่มนี่หน่อไม้ก็หลาย
แต่ไข่ได้
เห็ดเผิ้ง ซ้ำมาปีเห็ดที่มันหลายพุ่นน่ะ
เห็ดเผิ้ง เห็ดปวกน้องล่ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดปวก ถาดละ 100 จ้ะ เห็ดเผิ้ง เห็ดปวก เห็ดไข่ถาดละ 100 เห็ดรวม 50 สามถาด 100
ตลาดบ้านยางกระเดาเนาะครับเนาะ
จ้า
บักอีบวนก็มีเลยนะพี่น้องเด้อ บักอีบวน
บวน 50 จ้า
แดงเจืองเจืองอยู่
50 สด 100 จ้ะ
บักอีบวนนี่ไปเฮ็ดจังได๋ ปีนเอาบ่แม่
แม่น แม่นลูก แม่น ปีนเอา มันเป็นเครือลูก ขึ้นมาต้นไม้
ผลไม้ป่าเด้อครับ เริ่มสุกละ อันถ้าหน่วยเหิมแนวนี่ก็ไปกินกับแจ่วเนาะครับเนาะ
ดิบแน่ก็ไปตำ
นี่ตั๊กแตนเราก็เอาใส่คอนโดไว้
เบิดแล้วยังแต่บ้านนี่สิแม่ลูก
ตั๊กแตนนี่ขายจังได๋ล่ะแม่
เอื้อยขายถุงละ 100 นี่แบบสด แบบสุกแล้วพร้อมกินได้เลยกะถุงละ 50 บาท เอาชิมได้ ชิมได้นี่
มีทั้ง
น้องมันจ่งไว้ให้
มีทั้งสุกแล้วก็ดิบ
เขาถามว่าเอานั่นลงมา
ชิมมึงเด้อ
จ้า อันเขาถามว่าเบียร์เบิด แต่บ่เบียร์เบิดแล้ว คันสูบ่ไปซื้อไม่กูใหม่
ก็ดีเนาะครับ กับแกล้ม
กับแกล้ม
เห็ด ผู้ใดบ่มีหม่องใดบ่มีเห็ดก็มาเอาอยู่นี่นะครับ ตลาดบ้านยางกระเดานี่ยังหลายอยู่เนาะครับเนาะ
จ้า มีพอได้อยู่จ้า
ไปหาเองบ่แม่
หาเองจ้า
พูดละ เห็ดไข่นะครับเด้อ เอาไปป่น เห็ดเผิ้งดอกใหญ่ๆ เห็ดเผิ้งยังมาดอกใหญ่สิแม่
เห็ดเผิ้งเขาใหญ่จ้า
เห็ดเผิ้งเขาใหญ่เนาะ
จ้า
วันนี้เพิ่นต้มไว้ให้แล้วครับ เอาไปก็เอาไปลงหม้อโลด ปรุงเอา <laughs> ก็ได้ขายอยู่บ่ล่ะแม่
ก็ได้ขายอยู่จ้า
ครับผม เห็ดไข่จานจักบาท
จานละ 100 จ้า
จานละ 100 แล้วครับ จานบักใหญ่ เอเร่อยู่
<laughs>
หน่อไม้สดๆจากป่าเด้อครับ บักนาวจากสวน บักหุ่ง แม่ค้าผู้เฮ็ดเพิ่นเวินอยู่นี่ <laughs> บักอีพวนเราก็มี บักอีพวนนี่ขายจั่งใดเนาะครับ
พวก50 บาทค่ะ
50 บาทบ่ครับ
ค่ะ
ขึ้นเองอยู่บ่
บ่ค่ะพ่อบ้านคือ
พ่อบ้านขึ้นให้พุ่นนะโอ้ยเป็นตอนซ่อนนี่เลยพี่น้อง เทศกาลบักอีพวนมาแล้วครับเด้อ กำลังออกลูกออกผล ครับเห็ดไข่
เฮ็ดไข่หน่อไม้ไล่ค่ะ
ดอกไม้งามๆห้วยเมื่อก่อนก็สั่นหน่อไม้ไร่ <laughs> อันนี้หมกยังนี่ครับ
หมกหน่อไม้ค่ะ
หมกหน่อไม้นะครับ แบบพร้อมกินก็มี แม่ค้ากำลังทาแป้งอยู่ให้เพิ่นทาแป้งแล้วก็ยังสิไปโอ้ยพุ่นน่ะเป็นแดงๆอยู่พี่น้อง บักอีพวน สิออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับรสชาติบักอีพวน นี่ล่ะ เห็ดก็มี
เฮ็ดไข่
แม่ค้าผู้เก่านี่ล่ะผู้เฮ็ดเพิ่นเวินอยู่นี่ล่ะครับ
เก่าค่ะ
บักอีพวนนี่ขายจั่งใดเนาะครับนี่
50 บาทจ้า
50 บาทจักหน่วย
แล้วแต่มักลงตัวค่ะหยิบเลย
บ่ได้นับไว้เนาะว่าจักหน่วย
ค่ะ
ไปขึ้นเองอยู่บ่ คือบ่ไปขึ้น
พ่อบ้านไปขึ้นก็ขึ้นบ่ได้
<laughs> เป็นหยัง
มันสูงจ้ะ
บ่นึกว่ามันย้านมันหัก
มันสูง
เอาใส่ถุงให้แหน่
ทำกับผู้นี้ก็ว่าพ่อบ้านผู้นั้นก็ว่าหนูขึ้นเอง
จักอัน เอาให้แหน่ครับจักพวงเลือกให้แหน่
เลือกเลยจ้า
เอาแบบ
เอามักสีแดงหรือสีเหลืองคะ
มักสีแดงๆนี่ครับเอาแบบแซ่บๆเด้อ
ตัวนี้บ่มันจะงามอยู่เด้ตัวนี้
มันส้มหรือมันหวานล่ะ
จะเปรี้ยวอยู่ค่ะเพราะว่ามันยังไม่ได้สุกแห้งค่ะเพิ่งเริ่มสุกเอาไปกิน
ครับ
พริกน้ำปลาคือบักแห้ง
นี่ๆๆเอาพวงให้ซะนี่ ใส่ถุงใส่ถุง ให้กำลังใจแม่ค้าครับผม มันอยู่สูงอยู่บ่เครือมัน
สูงอยู่ค่ะ
นะครับเพิ่นแถมให้พร้อมเด้อ
เป็นเครือขึ้นนำต้นไม้สูงค่ะ
มดแดงหลายบ่อยู่เครือมัน มดแดงหลายบ่
หลายอยู่จ้ะปีนี้หลายอยู่
<laughs> ครับ
ขอบคุณค่ะปีนี้หมดหลายอยู่ค่ะ
<laughs> หน่อไม้เราก็หน่อไม้นี่ของละจักบาทจานละจักบาท
40 บาทค่ะสามถาดร้อย
ครับผม เทศกาลหน่อไม้ อันนี้ก็เห็ดครับเห็ดไข่เห็ดปวก อันนี้เห็ดหยังก่อ
เห็ดกอใหญ่จ้ะ
เห็ดกอใหญ่ครับ อีเล่อยู่ถาดละจักบาทล่ะครับนี่
จานละ100จ้ะ
จานบักใหญ่นะครับจานละ100
ค่ะ เอาเห็ดเอาหน่อไม้ค่ะ หน่อไม้ไล่ หน่อไม้โจดค่ะ
หน่อไม้ไล่ว่าซั่น
อันนี้หน่อโจด
เอาไปแกง เอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มเนาะครับเนาะ
ต้มแล้วก็มี เห็ดไข่ เห็ดปวกค่ะ
เห็ดปวกนี่เห็ดปวกฟานบ่ครับนี่
แม่นค่ะ เห็ดปวกฟาน
แดงๆ นี่เนาะ เห็ดปวกฟาน
เอาเห็ดค่ะ เอาเห็ดอันนี้
อันนี้เห็ดหยังนี่ครับนี่
เห็ดขอนม่วงจ้า
ขอนม่วง เห็ดหลินจือ
เห็ดหลินจือ
ไปเฮ็ดจั่งใดกินครับ เห็ดหลินจือ
เอาไปต้มค่ะ
ต้มกินน้ำมันบ่ หรือต้มกินตอนมัน
กินน้ำก็ได้ หรือว่าจะกินตอนก็ได้ค่ะ
กินแล้วอาการเป็นจั่งใด
อันก็กิน เขาก็กินแก้มะเร็ง แก้โรคสกัดไปอันนี้ เพิ่นไปสกัด อันนี้ก็บ่เคยกินคือกัน มีแต่เอามาขาย
สรรพคุณทางยาเด้อครับ รักษาโรคมะเร็ง ป้องกันโรคมะเร็ง ผู้ใดย้านมะเร็งก็มาเอาไปกิน มีฮอดกบ หอยใหญ่ก็มีครับ โอ้ย มาใหญ่แท้หอย หอยหยังนี่ครับ หอยปังบ่
หอยเชอรี่ค่ะ
ป๊าด มาหน่วยใหญ่แท้ เกือบส่ำกำปั้นนะครับ อันนี้กบนา ขายจั่งใดครับ กบโลจั่งใด เห็ดครับ เห็ด บักผีพวน ปีกล้วย หน่อไม้ ฮ้อนบ่แม่
ฮ้อนยังว่าเอาเนี่ย
มันออกมาจากป่าใหม่
บ่ มันนั่นเอา เป็นจั่งใด๋บ่นี่ ฝนสิตกบ่
เป็นตาตกอยู่หรอก มันครึ้มอยู่ ครึ้มมานี่สองสามมื้อแล้ว บ่ตกจักเทื่อ ผีพวนเราก็ห้อยต้นอยู่ หน่อไม้ หน่อไม้ หลายแฮง
กินข้าวจ้า
กินกับหยังล่ะแม่
หมกหน่อไม้
ไม่ หาหน่อไม้ ก็กินหมกหน่อไม้คือเก่า
แม่น
ทั้งหาทั้งกินทั้งขาย
ซื้อซอยแหน่หน่อไม้ต้มนั่น
ครับ ต้มแล้วถุงละจักบาทล่ะแม่
20 บาท
เอาให้แหน่ถุงหนึ่งซั่น บ่แถมแจ่วพร้อมบ่
คือบ่เอาสองถุง 30 แม่ให้
เอาถุงเดียวนี่ล่ะแม่ บ่มีผู้กินหลายคน ครับ
ขอบคุณค่ะ
บดบักขามบ่เอาบ่จ้า
เห็ดบดก็มี
เห็ดบดกระถางละ 20 มีฮอดมันนกเด้อ ขุดมาใหม่ๆ จากป่า
ยามนี้ยามมันนกเนาะครับ ยามสังฆทาน
ขุดเก่งแท้จังว่าบ่หักบ่หุ่น
ก็ขุดฝีมือเด้อ ได้สุดเลย ยามขุดนี่ก้นเงื้องอยู่อะ มันเหงากัน
โอ้ย มันก็สิก้นเงื้องแล้ว จกมันสุดแขนหมดแล้ว
บักขามหน่อยก็มีนะครับ เอาไปกินกับแจ่ว
20 บาทจ้า บักขาม
สุดจุดปวดเลยครับ นี่นะครับ เป็นบรรยากาศการค้าขาย
บ่ต้องล้างมันดอก มันจังสดนี่นะ
ของป่าเห็ดข้างทาง ผลหมากรากไม้ หมากขี้พวน ยามบักยางกับบักยาง
มัดโลด มีอยู่บ่ละยาง
หลายครับผม